สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2567 มื้ออื่นกับมื้อโชคดีมื้อ <coughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วเด้อครับ ช่องโชคดีพารวยนะครับ ช่องโชคดีพารวย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ มาเบิ่งเลยครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ กะมาเบิ่งกันเลยครับว่าของอาจารย์ท่านใดในมื้อนี้ก็จัดมาจุกๆคือกันครับหลายอาจารย์ เพราะว่าผมบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อตากเข้ากันอยู่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ เลข <coughs> ของอาจารย์ท่านแรกนะครับ เลขอาจารย์ภูเก็ตนะครับเพิ่นให้วิ่งล่างอย่างเดียว5นะครับ5ตัวเดียวเลยแคปหน้าจอเลยครับ อาจารย์ภูเก็ตก็ถือว่าแม่นนะครับ <coughs> ไปกันต่อนะครับ ติดตามไว้เด้อครับ มันมีหลายเจ้ามากนี่ เลขอาจารย์ลำปาวแล้วกับเขาทุกงวดนะครับเมื่อก่อนแห่งเขาดีครับ เพื่อนให้วิ่งบนล่าง2นะครับ3ตัวบนเพื่อนให้482 782 483เพื่อนเน้นไปที่482นะครับ2ตัวบนล่างเพื่อนให้12 42 72 82 92 83เพื่อนเน้นไปที่82นะครับแคปหน้าจอครับ ของอาจารย์ลำปาวกับเขาดีนะครับ เลขวิ่งก็เข้าดีมาก ไปกันต่อครับ มื้อนี้จัดหลายอาจารย์ครับ เลขอาจารย์สายเหนือนะครับ เลขอาจารย์สายเหนือเพิ่นให้บนวิ่ง7 3ตัวบนเพิ่นให้3 7 6 2ตัวบนล่างเพิ่นให้3 7 7 6 3 6แคปหน้าจอครับ บนเพิ่นเน้นไปที่7นะครับ ผู้ใดมีแนวทางดีๆหรือมีหยังดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อไปกันต่อครับ เลขมีที่มาจากกรุงเทพนะครับ เลขมีที่มาจากกทมนะครับ เพิ่นให้วิ่งบน6ตัวเดียวนะครับ วิ่งบน6ตัวเดียวแคปหน้าจอครับ ผู้ใดสายวิ่งสายลูด หรือว่าเอาไปจับใส่ตัวใดที่ไผมีก็ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์อยุธยา เลขอาจารย์อยุธยาเพิ่นให้เด่นบน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ คือเพิ่นให้2ตัวมา 1 ตัวนะครับ เพิ่นให้วิ่งบน 5 กับ 6 เพิ่นว่าเพิ่นบอกปี 67 นี่ผิดแค่ 2 งวดนะครับ ถือว่าแม่นมากนะครับ ปี 67 ถือ ผิดแค่ 2 งวดนี่ คือกับอาจารย์นี่บ่ครับอาจารย์กทม 6 มาแล้วเด้อครับ บนน่าจะมี 6 อีกไหม แคปหน้าจอแล้วบ่ครับ <coughs> ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ฉะเชิงเทรานะครับ เลขอาจารย์ฉะเชิงเทรา วิ่งบน 1 ตัวเดียวนะครับ วิ่งบน 1 ตัวเดียว อันนี้ก็แม่นมากคือกัน6 มาแล้ว 6 5ก็มี 1 มานะครับเล่นอาจารย์ฉะเชิงเทราสถิติเพื่อเขามา หลายงวดแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์นครพนม เลขอาจารย์นครพนมเพิ่นให้วิ่งบนล่าง5 0 9นะครับ2ตัวบนล่างเพิ่นให้51 50 91 57 06 93 59 07 97กัน96นะครับแคปหน้าจอครับ เลขอาจารย์นครพนมกับเขาดีคือกันครับ ผมไปแบบเร็วๆเลยครับ ใครอยากได้เจ้าใดก็คอมเมนต์มานะครับ <coughs> เหมือนอื่นก็ออกแล้วนี่ เจ้านี้งวดที่แล้ว <coughs> ให้9กับ6นะครับ งวดนี้เพิ่นให้บนวิ่ง7หลักร้อยเพิ่นให้9กับ7หลัก10เพิ่นให้7กับ9 <coughs> ขอโทษนะครับ หลักหน่วยเพิ่นให้7กับ6มีแต่7นะครับนี่7 9 7 6ก็ได้นะครับ ล่างเพิ่นให้วิ่ง0กับเขาคือกันนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นให้ล่างวิ่ง0 2ตัวล่างเพิ่นให้08 07 06อ้าวแคปหน้าจอนะครับ เลขอาจารย์นครสวรรค์นี่เพิ่นเข้าดีนะครับเข้าทุกงวดเลย ผมติดตามคือกัน มี7เมื่อกี้มี1มี6มี5มี7นะครับบน761 751ก็ได้นะครับ ข้างล่าง0ลองไปจับเบิ่งเด้อครับผู้ใดมีตัวใดแม่นๆไปกันต่อครับ เลขประจำวันอย่าลืมนะครับเลขประจำวันนี่เข้างวดที่แล้วเข้า3ตัว ประจำวันศุกร์นะครับเป็น6กับ3 0 7 4 8 1เพิ่นกากบาทที่6กับ7นะครับ7มานะครับเนี่ย7มานะครับ761ก็มีนะครับ761นี่ต้องมาเบิ่งของอาจารย์นี่ อาจารย์นี่งวดที่แล้วเข้า3ตัวนะครับ แต่งวดนี้ไม่มี7นะครับ งวดนี้ไม่มี7ของอาจารย์นี อ่ะเทียบกัน มี6มี0มี3มี3 6 0 3 6 0นี่ครับ ที่ตรงกันนะครับ360ของอาจารย์นี่เพิ่นให้7งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตรงๆนะครับ กันลองจับใส่เบิ่งครับบางที่ก็เข้า2โต3โตก็มีของอาจารย์นี่นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับช่องโชคดี ก็ขอขอบคุณโชคดี Channel นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาด้วยครับสวัสดีครับ